ก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับสำหรับคนที่นะครับจะสร้างคลิป reels ด้วย template ก็จะมีหลายคนนะครับกดสร้างคลิป reels แล้วต้องการที่จะสร้างด้วย template แต่หาฟีเจอร์นี้ไม่เจอบนหน้านี้นะครับ เหมือนกับ Facebook ของผมเนี่ยนะ แล้วเราจะไปสร้างด้วย template ตรงไหนนะครับ ผมในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ผมว่าเราต้องเข้าไปตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูกันก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ให้เราเปิด Facebook ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ ผมกดเข้าไป แล้วก็จะมาหน้าโปรไฟล์หลักเลยนะครับ ผมก็ให้เราไปที่ดูแดชบอร์ดนี่ครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาหน้าแดชบอร์ดมืออาชีพให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเครื่องมือนะครับ ให้ไปที่ฮับแรงบันดาลใจนะครับผม ตรงนี้ครับก็คือ template นะครับผมสำหรับการสร้างคลิป reels นะครับผม แล้วก็จะมีแฮชแท็กยอดนิยมนะครับสำหรับให้เรานำไปใช้ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ เราลองมาสำรวจดูกันว่า template ตรงไหนที่เราต้องการที่จะใช้ เราก็เลื่อนดูได้นะครับผม การใช้งานของ template เหล่านี้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ให้เรากดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยครับพอกดเข้ามานะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็เพิ่มรูปภาพหรือคลิปวิดีโอของเราเข้ามานะครับผมโอเคนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับสำหรับคนที่หา template ในการสร้าง Facebook Reels ไม่เจอนะครับผมก็ให้เราเข้ามาตามนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ